นานนับสหัสวรรษที่แล้ว ณ สวาตไฟม์โลกมืดของเหล่าดาร์กเอลฟ์ มาเลคิธผู้นำกองทัพทมิฬ มีแผนจะใช้อาวุธโบราณนั้นทรงพลัง อีเตอร์ เปลี่ยนทั้งจักรวาลกลับสู่ความมืดมิด กษัตริย์บอแห่งแอสการ์ด บิดาแห่งโอดิน นำทัพเข้าขัดขวาง แม้ดาร์กเอลฟ์จะมีอาวุธพิเศษ เปลี่ยนนักรบให้กลายเป็นอสูรยักษ์ แต่ก็ยังพ่ายแพ้ อีเตอร์ถูกแอสการ์ดยึดเอาไป มาเลคิธทิ้งกองทัพของตนให้ตาย หนีเอาตัวรอดเพื่อรอวันกลับมาชำระแค้น อีเตอร์ไม่สามารถถูกทำลาย กษัตริย์บอจึงซ่อนมันเอาไว้ในโลกที่จะไม่มีใครหาเจอ หากแต่ในวันนี้ที่ลอนดอน เจน ฟอสเตอร์ ผู้พยายาม move on หารักใหม่ แต่ยังทำใจไม่ลง ได้โดนดาร์ซี่มาขวางกลางเดท เพราะอุปกรณ์อ่านค่าที่เคยใช้ตรวจจับประตูมิติ ตอนที่ธอร์ลงมาโลกเมื่อสองปีที่แล้ว กลับมาทำงานอีกครั้ง เจน ดาร์ซี่ และเอียน เด็กฝึกงาน ตามค่าพลังมายังโรงงานร้าง ที่ที่เธอได้พบสิ่งมหัศจรรย์ แรงโน้มถ่วงที่แปรปรวนจนทำให้รถลอยได้ ประตูมิติที่วนเป็นลูป ของบางอย่างโยนเข้าไปก็กลับออกมา แต่ของบางอย่างไม่ อย่างกุญแจรถของดาร์ซี่ที่เอียนโยนเล่นเข้าไป เจนที่ไล่ออกสำรวจโดนดูดเข้าหาประตูมิติ เธอไม่รู้ว่ามันคือโลกเร้นลับที่กษัตริย์บอฝังอีเธอร์เอาไว้ และไม่รู้ว่าอาวุธโบราณที่หลั่งไหลเข้ามาในกายจะทำให้ทั้งจักรวาลเผชิญมหาพยันตราย อีกครั้ง ต่อเทพเจ้าสายฟ้า โลกาทมิฬ สองปีนับจากที่สะพานสายรุ้งไบฟรอสต์ถูกทำลาย ทำให้แอสการ์ดไม่สามารถออกดูแลโลกทั้งเก้า ผลคือความวุ่นวายไฟสงครามลามไปทั่ว บัดนี้เมื่อไบฟรอสต์ถูกสร้างใหม่แล้ว จึงเป็นหน้าที่ของธอร์และสหายร่วมรบที่จะกู้สันติกลับคืนมา ธอร์คืนบ้านอย่างผู้กำชัย ในขณะที่โลกิถูกล่ามอย่างผู้ปราชัย อาชญากรสงครามที่โอดินสั่งจองจำในคุกไปตลอดกาล หากแต่แม้โลกิจะวางท่าว่าตนไร้หัวใจ ทว่ามีสตรีเพียงหนึ่งเดียวที่มองทะลุกำแพงของลูกชายเสมอมา ราชินีฟริกกา คนที่สอนสั่งมนต์ลวงตาให้เขา ผู้หญิงคนสำคัญคนเดียวในชีวิตของโลกิ ถึงเวลาแล้วที่โอดินจะยกบัลลังก์ให้ธอร์ขึ้นเป็นกษัตริย์ ทว่าธอร์ยังไม่พร้อมรับ แม้กายเขาจะผูกมัดกับหน้าที่รักษาความผาสุกของทุกโลก แต่ใจเขาคะนึงหาแต่เพียงผู้หญิงคนเดียวจากโลกมนุษย์ โอดินหวังว่าธอร์จะเลือกคู่ครองที่เหมาะสมคู่ควรกับเขามากกว่า เพื่อประโยชน์สุขแห่งการครองแอสการ์ด แม้ความรู้สึกของเลดี้ซิฟจะชัดเจน แต่ธอร์รับไว้ได้เพียงมิตรภาพ เขามาหาไฮมดัลเหมือนที่ทำเป็นประจำ เพื่อถามข่าวคราวของเจน หากแต่ในคืนนี้มีอะไรบางอย่างแปลกไป เพราะดวงตานิรมิตของไฮมดัลไม่สามารถมองเห็นหญิงสาวที่หลุดข้ามประตูมิติ เจนหายไปครึ่งวันจนดาร์ซี่ต้องเรียกตำรวจ ซึ่งไม่ใช่แค่ตำรวจเท่านั้นที่โผล่มา สองปีที่เจนได้แต่เฝ้ารอ ใจหนึ่งคือโทสะล้วนๆ แต่อีกใจคือแรงเสน่หา ที่ไม่เคยลืมต่อได้เลย เขาเพียงอยากรู้ว่าเธอปลอดภัยหรือไม่ ซึ่งอีเซอร์ที่อยู่ในกายตอบคำถามให้ว่าไม่ทั้งกับตัวเจนและคนรอบข้าง ต่อไม่รู้ว่าเจนไปเจออะไรเข้า เขารู้เพียงว่าโลกใบนี้ช่วยเธอไม่ได้ ที่เดียวที่ทำได้คือแอสการ์ด มันคือครั้งแรกที่เจนได้ข้ามสะพานสายรุ้ง ได้เข้าเครื่องรักษาของแอสการ์ด ที่มีการทำงานคล้ายกับเครื่องสร้างสนามพลังควอนตัม ซึ่งโอดินที่มาเพื่อไล่เจนกลับโลก จึงเพิ่งจะได้รู้ว่าอีเธอร์กลับมาแล้ว ต่ออธิบายให้เจนฟังว่าในทุกๆ ห้าพัน ปี โลกทั้งเก้าจะเวียนมาบรรจบกันเป็นแนวตรง เรียกขานกันว่าปรากฏการณ์ประสานพลังดาว ผลคือเหตุการณ์ประหลาดที่เจนได้พบบนโลก รวมไปถึงกำแพงระหว่างภพจะพร่าเลือน จนกลายเป็นประตูมิติ ซึ่งไม่ว่าเจนจะไปได้อีเธอร์มาจากไหน ธอร์สัญญาว่าจะเอามันออกมาจากตัวเธอให้ได้ อีเธอร์ที่ตื่นจากการหลับไหลปลุกมาเลคิสและกองกำลังจากการจำศีลนั้นยาวนาน มาเลคิสไม่มีแผนอื่นใดนอกจากต้องชิงอีเธอร์มาให้ได้ เขาจึงให้อัลกริมมือขวาที่ไว้ใจ พกอาวุธลับ ปะปนไปกับนักโทษลอบเข้าแอสการ์ด อสูรปลดปล่อยนักโทษจากการจองจำความโกลาหลโหมกระพือไปทั่วคุกใต้ดิน และโลกิชี้ให้อัลกริมขึ้นบันไดไปถูกทาง เจนอยู่ในความดูแลของฟริก้าแม้โอดินจะเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดน่ากังวลแต่ฟริก้ามีลางสังหรณ์ ซึ่งมันแม่นยำดุจตาเห็น ไฮมดัลเปิดกรอบคุ้มกันวังหลวง หากแต่อัลกริมทำลายแหล่งพลังงาน ให้ยานข้าศึกทะลวงเข้ามาได้สำเร็จ โอดินมาถึงสนามรบช้าเกินไป มาเลคิสเข้าถึงฟริก้าบังคับให้เธอส่งมอบตัวเจน อัลกริมมาช่วยมาเลคิสไว้ทัน วายร้ายจึงเพิ่งได้รู้ว่าเจนที่เขาเห็นคือมนต์ลวงตาของฟริก้า และมันต้องแลกด้วยชีวิตของเธอ มาเลคิสล่องหนหายไปก่อนธอร์จะทันถึงตัว ราชินีแห่งแอสการ์ดไม่มีอีกต่อไป และมันทำลายหัวใจของชายสามคนจนแหลกสลาย อย่างไม่มีทางเยียวยา มาเลคิสยังไม่บรรลุเป้าหมาย เขาจะยกทัพมาใหม่แน่ และแอสการ์ดไม่สามารถปกป้องตนเองจากศัตรูที่แม้แต่ดวงตาเนรมิตของไฮมดัลยังมองไม่เห็น หากแต่โอดินที่มืดบอดด้วยความเศร้าและชิงชัง สั่งจับเจนคุ้มกันจนแน่นหนา เพื่อปักหลักที่วังหลวงรอแลกเลือดกับมาเลคิส จนทหารคนสุดท้าย ทว่าธอร์จะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น แผนของธอร์คือการล่อศัตรูออกจากแอสการ์ด ซึ่งหนทางเดียวที่จะออกจากโลกได้ คือต้องพึ่งคนที่รู้ทางเข้าออกลับ สิ่งที่ธอร์เสนอให้น้องชายไม่ใช่การสมานฉันท์ เขารู้ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่โลกิต้องการ ข้อเสนอของธอร์คือโอกาส ล้างแค้นให้แม่ ทุกๆคนเตือนธอร์ว่าโลกิจะทรยศเขา หากแต่ธอร์เตรียมการมาแล้ว ซึ่งเนื่องจากโฮกันต้องอยู่ที่วานาไฮม์เพื่อฟื้นฟูบ้านเกิด ตอนนี้สหายที่ธอร์ขอให้ช่วยได้ จึงคือซิฟ ทำหน้าที่พาตัวเจนออกจากที่คุมขัง ไฮมดัลล่อความสนใจของโอดินด้วยการประกาศว่าตนคือกบฏ และโวลสแต็กที่รับหน้าที่ถ่วงเวลา ในขณะที่ธอร์ โลกิ และเจน ขับยานดาร์กเอลฟ์ หนีออกจากวังหลวง หากแต่ยานใหญ่เทอทะที่เห็นชัดเจนจนทิ่มตาเป็นเพียงตัวล่อเป้า ให้แฟนเรามารับพวกเขา โลกิจะทำหน้าที่คุมหางเสือแสดงฝีมือพาพวกเขาทะยานเข้าประตูมิติลับ สู่โลกาทมิฬ และมาเลคิสรู้ได้ทันทีว่าอีเธอร์กลับคืนบ้านแล้ว ดาร์ซี่หัวหมุนกับการที่ธอร์พาเจนหายตัวไปเธอพยายามติดต่อหาเอริกเซลวิกแล้วจึงได้เห็นจากข่าวในโทรทัศน์ว่าเขาเสียสิ้นซึ่งสติสตังแก้ผ้ากวัดแกว่งแท่งเสากราวิเมตริกใส่ผู้คนไปทั่ว เพราะเขาศึกษาเรื่องการเรียงตัวของโลกทั้งเก้าจนสมองระเบิดจิตแพทย์ต้องสั่งยาให้หลายขนาน หากแต่ในวันนี้ที่เอริกได้รู้แจ้งแก่ใจว่าเขาปกติดี โลกใบนี้ต่างหากที่บ้าไปแล้วฟริก้าที่เสียไปทำให้สองพี่น้องทุ่มเถียงว่าเป็นความผิดใครกันแน่ธอร์ที่ปกป้องแม่ไม่ได้หรือโลกิที่ก่อความวุ่นวายจนต้องติดคุกไม่สามารถอยู่ช่วยเธอ ธอร์ไม่อยากทะเลาะด้วยแต่โลกิยอมรับว่าแม้จะต่อยกันแม่ก็คงไม่แปลกใจ เพราะมันคือธรรมชาติของพวกเขา พี่ชายเลือดร้อนกับน้องชายเจ้าเล่ห์ ลูกชายสองคนที่รักแม่อย่างสุดหัวใจ เดินทางข้ามโลกเพื่อมาแก้แค้นให้เธอ ธอร์ปลดกุญแจมือให้น้องชายและโลกิทรยศเขาทันที มาเลคิสดึงอีเธอร์ออกจากตัวเจนโดยไร้ผู้ต่อต้าน ทว่านั่นคือแผนของธอร์ตั้งแต่แรก รอจังหวะอีเธอร์อยู่ในที่แจ้งเพื่อทำลายมัน อีเธอร์ไม่สามารถทำลายได้ มาเลคิสที่ได้อาวุธโบราณไป กลับยานเตรียมล้างจักรวาล หากแต่ธอร์และโลกิจะไม่ยอมง่ายๆ โลกิเข้ามาช่วยพี่ชายตนเอาไว้ และกลายเป็นเขา ที่พลาดท่าเสียเอง ธอร์และเจนเข้ามาหาที่พักในถ้ำ ซึ่งเป็นที่ที่เครือข่ายมือถือของเจนรับสัญญาณได้ชัดแจ๋วอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะที่นี่คือจุดปลายของประตูมิติในโรงงานร้าง ที่ซึ่งเธอเจอกุญแจรถของดาร์ซี่ตกอยู่ที่พื้น เป้าหมายของมาเลคิสคือรอจังหวะที่โลกทั้งเก้าเรียงตัวเป็นแนวตรงเพื่อปล่อยอีเทอร์ผ่านประตูมิติที่เชื่อมเข้าหากันซึ่งศูนย์กลางอยู่บนโลกและด้วยการคำนวณของเอริกจากโบราณสถานที่ชนรุ่นก่อนสร้างทิ้งไว้ให้ทำให้รู้ว่าการประสานพลังดาวจะเกิดขึ้น ที่กรีนิช ด้วยแท่งเสากราวิเมตริกที่เอริกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อศึกษาการเรียงตัวของดาวพวกเขาเอาไปปักไว้ตามจุดต่างๆเพื่อที่เจนจะดัดแปลงให้มันจำลองปรากฏการณ์ประตูมิติชั่วคราวและนั่นคือตอนที่มาเลคิสมาถึงที่พอดี ธอร์คือแนวหน้าและปราการสุดท้ายในการหยุดยั้งมาเลคิส ซึ่งเมื่อกำแพงระหว่างภพหลอมเข้าหากันมันจึงคือศึกชี้เป็นชี้ตายชนิดทะลุจักรวาล เอียนใช้ประโยชน์จากแรงโน้มถ่วงที่ผันผวนช่วยดาร์ซี่เอาไว้ กองทัพส่งเครื่องเจ็ตมายิงถล่มยานเอเลี่ยนหากแต่เครื่องถูกดูดเข้าประตูมิติไปโผล่วานาไฮม์แทน ธอร์มาไม่ทัน มาเลคิสปลดปล่อยอีเทอร์ออกสู่โลกทั้งเก้า แม้แต่พลังเทพเจ้าก็หยุดอาวุธโบราณไม่ไหว ธอร์จึงต้องใช้ วิทยาศาสตร์ มาเลคิสถูกดึงกลับสวัตตาไฮม์ ธอร์หมดสติอยู่กลางลาน และเจนไม่ยอมทิ้งเขาไปไหน เป็นเอริกที่ใช้เครื่องเปิดประตูมิติส่งยานของมาเลคิสกลับไปคืนสนองเจ้าตัว ความสงบสุขกลับคืนสู่โลกทั้งเก้า และด้วยเพราะแอสการ์ดมีเทสเซอแรกอยู่แล้ว อีเธอร์อันเป็นมณีอินฟินิตี้เม็ดที่สองจึงถูกอารักขามาให้ทานิเลีย ทิวาน เดอะคอลเลกเตอร์เก็บรักษาเอาไว้ ธอร์กลับคืนสู่แอสการ์ดเพื่อมาแจ้งความจำนงแก่โอดินว่าเขาจะไม่ขึ้นครองราชย์ โลกิตายอย่างมีเกียรติ และเขาจะขอใช้ชีวิตเพื่อธำรงเกียรติของตนโดยเริ่มต้นที่การยอมรับว่าบัลลังก์ไม่ใช่ที่ของเขา เพราะธอร์เลือกที่ของตนเอง มานานแล้ว